Vänta lite. เยอะๆ แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เรามาเที่ยวสเปนเนาะ มาเที่ยวสเปนนำกันเด้อแม่ อันนี้เป็นเกาะ ชื่อเกาะว่าไอ้ mallorca ว่าซั่น เมืองที่อยู่ ข้อยมาอยู่ก็เป็นเมืองอัลกูเดีย ภูมิอากาศของสเปนจ้ะ สเปนกะส่วนใหญ่เป็นเมืองฮ้อน อุณหภูมิมื้อนี้ 37 องศา มื้อวาน 42 องศา ฮ้อนคักอีหลี ก็มีภูเขา มีแม่น้ำ มีทะเล ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรจ้ะ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ หมากไอ้มะกอก มะนาว มะเขือเทศ ส้มเขียวหวาน หมากแตงโม หมากแตงกวา ไอ้องุ่นอิหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็คือมาเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง เขามีสะพาน มีอันนี้กำแพง ปานกำแพงเมืองจีนเลยพี่น้อง เทิงย่างไปขาข้อยก็สั่นดิกดิกดิกอยู่ เอาโลด ข้อยก็เสียวพุ้นน่ะ เบิ่งสิไผเบิ่ง พุ้นยาวไปพุ้นว่าแม่นกำแพงเมืองจีนพี่น้อง นะ บรรยากาศบ้านเขาเจ้าก็คือของประเทศจีนนี่ล่ะ สร้างคล้ายๆเมืองจีน แต่ว่าเขาเจ้าบ่มีอากาศหนาวปานใดดอก อย่างหนาวสุดก็ 13 14 องศานี่ล่ะ นอกจากนั้นก็ฮ้อน โอ้ย เบิ่งท้องฟ้าว่ามันตัวหนังสืออิหยัง เอา แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยฮ้อน ฮ้อนหลาย ย่างอันนั้นก็ขาสั่นดิกๆอยู่ เอาเด้อจ้า บ๊ายบาย